ที่เอาครับเนาะน้องยูกิกับน้องนกซับหนาหลายรอบแล้วมาสั่น
แม่
โอ้
เมียน
ครับโอ้ยพี่น้องครับที่เห็นนี่อยุบนี่อยู่อยู่นี่เพราะเป็นเหงือเนี่ยครับ
ยังค่ะ
ยางตายครับเดี๋ยวนี้
พี่เอเขาบอกเกินไปครับเพราะเป็นอย่างตาย
พี่อยากสนาละ
น้ำอย่างเหลือง
เฮ้ยมันเป็นยังไงน้ำอย่างเรื่องไง
อื้อหือ
มันเป็นยังไง
เอาไฟมาสิรุ่นเดี๋ยวบ้าง
โอ้ยไอ้บอมี่เด้
รถหมูนี้สิออกไร
เดี๋ยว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 ไอ้บอมี่เด้
ฮะ
แต่ว่าของหลานนี่เด้เออมันเป็น
อย่าอย่าอย่าจับมันเห็นหยด
เอาเฮ็ดหมอใดก็ได้เนี่ย
หมอกระเป๋า
โอ้ยว่าแนะนำพี่น้องเมื่อผ่อนแก่นเฮ็ดน้ำในเปียเฮ็ดจังได
ก็จะไปได้รับมันยากเพื่อมาของที่มีจะเข้าดอกไม้เมื่อหนาห้าง
เอาคือรู้เลยนี่
ส่วนไหนของตารีสอร์ท
โอ้ยก็บาปเพิ่นให้เพิ่นขาดเนาะ
โดยเฉพาะพระเอกนางเอกหมอลำเพราะเขาดอกคลินิกมันเหมือนหลาย
ไม่ยังล่ะ เอาสุดท้ายช่วงนี้เดี๋ยวให้นกพงศกรกับน้องโยกิเอาขอบคุณพี่ขอบคุณน้องในช่วงสุดท้ายสำหรับทีมงานหมอลำเสียงวิหคครับ
ครับพี่น้อง ครับกราบขอบพระคุณครับความหักความเมตตาครับความหักความแพงจากพี่จากน้องครับพี่น้องชาวขอนแก่นและก็พี่น้องที่กำลังชมเลยสด
ครับ
stream ในในตอนนี้
แมนครับ
ที่อยู่ทางบ้านครับกราบขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์ที่มอบให้นกกับน้องยูกิเพ็ญผกาพร้อมกับทีมงานศิลปินทุก ๆ ชีวิตบนเวทีแห่งนี้ครับขอให้พี่น้องโชคโชคมันหมานขอฝากผลงานหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรพร้อมกับน้องยูกิเพ็ญผกา
ครับ ครับ
ไว้ในใจพี่น้องมีงานหน่อยงานใหญ่อย่าลืมเอื่นใส่เอื่นหา ให้ลูกหลานไปรับใส่และพี่น้องได้กราบขอบพระคุณมาก ๆ ครับ
ครับ น้องยูกิเชิญเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะก็สิเป็นทางวัฒนธรรมขอนแก่นนะคะ แล้วก็ขอบคุณเอ่อรางวัลน้ำใจจากพี่น้องนาเวทีทุกคนค่ะ
ครับ
ขอบคุณกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกความฮัก
ครับ
จากทางบ้านผมนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ
สดสวยน้องยูกิเพชรประกาศนะพี่น้องครับ จะได้ฝากไปมีการมีงานชมเทศกาลออกพรรษาแล้วนะครับ งานกระถินกระดีพี่น้องอย่าลืมครับหมอลำทุกคณะที่มาเมื่อนี้นะครับ พี่น้องเป็นกำลังใจให้นำแล้วก็ฝากหมอลำไฟกับเมืองอุดรธานีนะครับ
ครับ
แต่ว่าลำทำนองขอนแก่นคือเก่า
ลูกไส้พ่อเอ ลูกไส้พ่อเปียครับลูกชายระเบียบวัฒนศิลป์
ครับ ลูกไส้พระเอกลูกไส้ แมนครับ
นะครับ ผมแล้วก็เป็นน้องชายพี่แม็กนานาลินนี่แหละครับ
ทะเบียนบ้านเลขที่เท่าไหร่
ฮะ
ทะเบียนบ้านเลขที่เท่าไหร่
สามสิบห้า
เอาขึ้นหู
ฮะ
ยี่หลีได้ดิถึงไหมเนี่ย
เจ้าสามสิบห้าไม่ก็สามสิบห้าด้วยกัน
เออ อุ้ยมุดน้ำพ่อกันดีดีเนาะ
ขอบคุณพี่แม็กพร้อมครับพิธีกรปากหวานในค่ำคืนนี้ครับรับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
กอดไม้เป็นพิธีกรปากหวานอีหลี เสียงกระบาลหน้ากระบาลน้าสาว
อืม อืมพ่ออ่านมาสิพี่ผัวติหนู
โอ้ยผมก็มั่งใส่
อุ้ย
เออแขกเนาะ
ไอ้ตะบ้าตัวเองก็มีผัวเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ไอ้ตา
ทำไมทำไมตัวเองมากับหลานสาวเขาทำไมไม่เอาผัวมาด้วยวันนี้อ่ะ
อ่ะ
ทำไมไม่เอาผัวตัวเองมาด้วย
เจ้าบ่รู้จักหยังซื่อๆที่ข่อยคุยกับยูกิทุกมือนี่
พี่ถูกพี่ตักว่า เพราะว่า
น้องเป็นลูกข่อยเป็นรับ
โอ้ย โอ้อีหลีตีอีหลีตีหลัง
อีหลีจังไหนพี่แม่ก็ต้องในหูเรื่องยังอยู่
เอ๊ะเขาก็เล่นน้ำว่ะ เอาพี่น้องครับมีโอกาสของสิริพบพอกันนะครับ เสียงปรบมือกับพระเอกหมอลำเสียงโยกนกพงศกรและนางเอกสาวจากแดน
ขอบพระคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
กิมจิน้องยูกิเป็นประกาศครับ
เนี่ยก็ได้สาว
เออไปได้ดี
พอกัน
อุ้ยดีดีตะเกาขึ้นมายืนถ่ากันอยืนนี่สาว
พี่สาย
นี่มองกำแพงดีไหม
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอกันนะงานจับเจอแฮะ
จัดจันมอนแล้วมาต้องการคำขอบคุณสวัสดี เอาเงินในมือหน่อยไหมว่าไงเราเออโอ้โหจากพ่อหมายขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ ไปอย่างท่านผู้ใหญ่สลับบ้างดูให้เนาะ
เคยบอกแล้วมามาหอดศูนย์วัฒนธรรมเปียงเจ้าว่าออกขามานั่ก่อน
เอาไม่ไปไผ่อะไปไผ่
วายพิธีกรปากหวาน
ถอดเกิบเจ้าของออกเบิ่งกันน่ะ
เจ้าขอดใส่ข่อยบ่
แล้วเราก็กระโดดเหรอมาย่าวกับมาย่าวตะขาพี่น้องเอ้ยหนากันยังย่าวคือเก่าอยู่ละเออ
โอ้ยอมเราซื่อๆเรากินหอดเล่าว่าเดี๋ยวพอกันโดน
เมื่อกี้ภาษีจ้างกันไปไล่อีกแค่ติ
ค่าตัวแพงกว่าไม่ขึ้นจัง
เอาล่ะทักทายพี่น้องเมืองขอนแก่นจากหน่อยครับ
ครับสิบนิ้วของผมหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรขอกราบลุงแถบตักพี่น้องขอนแก่นที่น่ารักสุขุสุขคนครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะนางเอกสาวจากแดนกิมจิ น้องยูกิเพ็ญผกาค่ะ สวัสดี พี่น้องชาวขอนแก่นและก็พี่น้องที่รับชมทางบ้านทางไลฟ์สดค่ะ
ครับ
อันอันนี้เสียถือได้เด้ยูกิพูดนี่เชื่อถือได้แต่นกพงศกรบอกนี่เสียได้ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าไปรับไซกันนะลงท้ายด้วยคันไปเล่นอุดรเอาไว้ดูคันว่าสุดท้ายว่าวันหนาฮักเอาไป
ค่ะ
ยังบอก
ชัยภูมิพี่น้องชัยภูมิตาฮักมาขอนแก่นกับย่องพี่น้องขอนแก่นตาฮักผมมีความจริงใจอย่างเลย
เอาผมว่าเพิ่นพี่น้องตาหักซื่อๆกับว่าผมมีความจริงใจซะบ่
โอ้ยประมาณดอกว่าสุหมองสุบ้านรัวตะไปเนาะ
กะสิให้ว่าสวัสดีพี่น้องขอนแก่นผู้เป็นตาสร้างสุคนเด้อพอจะว่าถือขวดสมที่เจ้าก็ได้เนาะ
โอ้มันเป็นภาษาหมอลำติล่ะ
มันเป็นภาษาหมอลำ
โอ้เสียดายด้วยสำหรับเนาะ
แต่เป็นตาหักคือเก่าเนาะเจ้าก็ได้
เฮ้ย นั่น
เว้าดีคือเก่าเนาะฮะ
หนาคือเค็งแห้งเดี๋ยวยิ้มได้ก็ได้เป็นเป็นอย่างว่าที่หนาเค็งแห้งแหละ
สี สีโบท็อก
ปันอายในเรื่องบรรลุน่ะ
แล้วก็
ปันอายน้ำแดง
เสียดอันโบท็อกมาจะได้จะยิ้มบ่ออกเนาะ
โอ้ยก็สิเค็งให้เนาะปื๊ด
ย่านว่าสมเขา
มาแน่นแห้งเดี๋ยวโอ้ยอย่าเฝ้าเพียวว่าไงเถอะหลานนี่นี่
ร้านเจ้าบ่
เออหลานสาวอีหลีอีวานี่แล้ว
สวัสดีครับพ่อลุง
โอ้ยเนาะเอิ้นแม่ป้ามันสิตายติฮะ
ไอ้ก็ได้
โอ้ยจะไปเอินแบบป้าเถอะเว้ย
เอิ้น
เออ
แม่ป้า
แม่ป้ามันสิตายติที่จังไหน
พ่อยังก็อยากอายผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เพิ่นวิเกียรตินางมึงอยู่หนาหันนี่เป็นหยัง
เอาความเป็นจริงโลกเสรีภาพ LGBT เพิ่นมีว่ากฎหมายรองรับเลยนี่โน
พี่
เออ
เอาสวัสดีครับแม่ป้า
เอาวะเอารับสละรับซะดีๆแล้วนะ
ไปใส่บ้านี่
เอาไปรับโครงการซะถือคิดแล้วไปครับ
อยู่ขี่เอ้ยมีป่าจังสี่ไปเป็นแต่เตียงก็พุ่นถึง
ไอ้ก็ได้
นกอะนก
ฮะ
สิไปความสวรรค์แต่แก้วบ่นก
ไปอยุ
เออ
จ้างเลยเด้อ
สิจิ้นกะจิ้นเด้อ
ครับ
สีล้ำกับล้ำเด้อฟ้าวล้ำเด้อ
โอเคครับ
นะ
ฝนมากก่อนเดี๋ยวพ่อได้ล้ำเด้อ
เกิดน้องเรื่องข้าวมาอีกหลายคนอยู่น้องหยองน้องเต้าหยองนอนฐานรถตู้ในสามเตือนเหรอวะว่าถ้าได้ขึ้นหานอยู่พี่น้องจะเฝ้าไปเด้อนะครับ ผมบริศิลปินของเฮานะครับ มากกันมากไม่หลายคนกันเลยทีเดียวครับมาหมอบข้อมูลคอนเสิร์ตเลยกับพี่กับน้องเอาช่วงนี้ม้วนกันต่อกันแล้วกันครับ
แมนค่ะ